ป้ารอใครอ่ะ ป้า
หืม
รอใคร
รอใคร
มันรอใครคุณอ่ะ
ก็ไม่ได้รอนะเนี่ย
อ่าไม่รอก็เดินไปสิคุณมายืนก็แล้วคุณมาอยู่กับพวกฉันทำไมพวกฉันรอคนอยู่
ไปไหนแล้วเจ๊
นี่นี่ไม่ใช่เขารอเปิดร้านรอเปิดร้าน
แล้วคุณรอใคร
เราเปิดร้านอยู่
เราเปิดร้านอ๋อนี่นี่นี่ร้านเขาเหรออ๋อ
เช่าแผง เช่าแผงเอาไว้เราเปิดร้านอยู่
อ๋ออ๋อแผงแผงของคุณใช่ไหมคะโอ้โห
ไม่รู้ว่า
แผงของคุณเหรอคุณ
รอเด็ก
อืม
นัดเด็กไว้
รอเออรอเด็กเอาของมาส่ง
เหรอ รอเด็กเหรอ
ใช่ตรงนี้จะเป็นหมูสด ขายหมูเจ๊ต้อยใช่ไหมเจ๊ต้อย
โอ้
ที่บ้านขายหมูใช่ไหมที่บ้านมีหมูเลี้ยงหมูเต็มเลย
นี่ขายหมูใช่ไหม ใช่ไหม
เอามาขายบนห้าง
เหรอ
เอามาขายบนห้าง
อ๋ออ๋ออันนี้แผงหมู
อ่าเราหมูที่นี่เขียงหมูแผงหมูขายบนห้าง
อ๋อแผงหมูอ๋อ รอหมูมาลงถึงจะเชือดอ๋อคุณคุณหน้าที่ชำแหละเหรอคะคุณคุณโกตอง
เราทำอะไรเจ๊เอาหมูลง
ชำแหละแล้ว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 คุณหน้าที่อะไร
packing
อ๋อ packing แล้วแล้วนี่อันนี้เป็นเจ้าของร้าน
เก็บตังค์
เก็บตังค์อย่างเดียวป้าดโธมีลูกจ้างต้องสองคนเลยแผงแค่เนี้ย
ได้
นี่แผงแค่เนี้ย
สิบห้าตัว
ลงลงลงวันหนึ่งกี่ตัวคะลงวันหนึ่งกี่ตัว
วางได้สิบห้าตัวนะ
สิบห้าตัวต่อวัน
ไก่อะ
เออ
ไก่
ไก่หรือหมู
ไก่
ไก่ครับ
สรุปนี่เป็นแผงหมูหรือแผงอะไร
ขายไก่ขายหมูจ๋า ที่บ้านหมูไก่
ชีวิตเรายั่งยืน
เอาหมา
เอา
ฮะอะไรนะ
ขายหมาอยู่
หมา
พ่อแม่พี่น้องทุกคนพระสงฆ์พูด
เอ้า เอ้ายังไงเนี่ย
หมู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 ขายหมู
สรุปขายหมูหรือขายไก่
ขายหมูหรือขายไก่ที่บ้าน
ขายหมูหรือขายไก่กันแน่ แหมแหมเจ๊หมูกูจะมีส่วน
ใช่ที่บ้านขายอะไร
ถามดูป้าจ๋าขายหมูหรือขายไก่ที่บ้านอ่ะ
ร่วมนะ เฮ้ยเอาให้ป้าถือมาแล้วแกเข้ามาร่วมอยู่
ถามนี่ตำรวจ
เฮ้ยลองลองทำบ้าง
No.
ในรอบปีอ่ะ
มาว่า
แค่ถามนี่ตำรวจจะจับเลยเหรอ
ถือปืนกันนะ
เออเอาไงเอาไง
โหช่างโหดร้ายนะ
อ่ะเจ๊เรายืนยืนตรงกลางร้านเลย
อ่ะเออ
เดี๋ยวยืนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเตะพอเลยเตะพอเลย
เออกลางร้านสิให้รู้เออให้รู้เป็นเจ้าของร้านอ่ะ
ใกล้ๆไปยืนใกล้ๆ
เอาแม่ค้าเก่าไม่เหรอ
โอเคมายืน
ยืนยืนยืน
โอเค
ป้าจ๋าหมูขายไงจ๊ะ
มีคนมาซื้อหมูอ่ะซ้อมซ้อมก่อน
ลอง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 ก่อน
หมูขายยังไงหมูขายยังไง
ป้าจ๋า
วันนี้ลงลงกี่ตัว
หมูหมูขายไง
ไม่รู้หรอกนะ
ขายเป็นโลเขาบอกขายเป็นโล
อ้าว
ชีวิตเราอะ
ขายไปโลไหม
ขายเป็นโล
ยั่งยืน
สิบบาทขายไหม
พระสงฆ์ก็สั่งการเลยนะคนที่ไม่ใช่
ขาย
ขาย
เขาสับไม่รู้เรื่องเลย
เอาสับด้วยเอาสับด้วยเอาหมูหมูสับด้วย
สับด้วยใช่ไหม สับหมูสับนี่ทำท่าสับ
ไม่พูดหรอก
เอ้า
แต่งเรื่องแต่งราวอย่างนี้
ขายของไม่ใช่เหรอ
พี่โนดพี่ดนัยที่ศักดินนะ
เราเป็นลูกค้าจะมาซื้อของซื้อหมูสิบบาทสับให้ด้วย
ขายไหม
ไม่สนใจหรอกนะ
เอาไม่สนใจเก็บร้านไปเลย
สิบ เดี๋ยวก่อนสิบสิบบาทถ้าเกิดเป็นสิบบาท
เจ๊จุกจะรู้กันไม่ได้
รับรับหมดด้วยไหม รับหมดไหมสิบบาทรับหมดด้วยไหม
บดบดบด นี่
หมดด้วย
แต่ว่าที่ร้านไม่ไม่ได้ใช้เครื่องบด
ใช่เลยหมดเหรอคะ
ปาก
ปากหมด
ใช้เหงือกบดใช้เหงือกเหงือกใช้เหงือกบด เอาแม่ค้าจะขายไหมเนี่ย
ละเอียดรับรองละเอียดเลย
แล้วมันตีอะไรละบ่อยอย่างนี้เล่า
สกิดจะซื้อของ
เขาจะซื้อหมูเนี่ย
อุ้ยไม่ต้องมาพูดอะไรอย่างนี้
ขายไหมเจ๊จะขายไหมล่ะ
อันนี้แผงหมูเอ่อของป้ารัตนานะคะพอดีเขามาลงจองไว้ที่นี่นะคะเขาจอง
คุณอะไร
เอาหมู
เลยเรื่อง
จองที่นี่
เอาหมูขึ้นห้างแล้ว
จอง หมูขึ้นห้างแล้วตอนนี้เริ่มกิจการดีขึ้นแล้วนะ เขาก็เลยเอาหมูมาขึ้นห้างแล้วนี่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 แผงห้างของ
เอาจะขายไหมเนี่ย
มาตีอะไรเร็วอย่างนี้
เขา นี่แผงขายของเขา
สกิดสกิด
สะกิดอย่างนี้เลยพระสงฆ์ทำท่า
วันนี้ลงหมดกี่ตัว
วันนี้เออวันนี้เอาวันนี้เอา ห้าตัว
วันนี้ลงน้อยประเดิมลงน้อย
สิบห้าตัว ลงน้อยหรือสิบห้าตัวนี่เยอะนะ
จะขายไม่หมูเนี่ย
ตีอยู่นี่นะเดี๋ยวพี่น้องจะเย็น
สกิดสกิด
สะกิดอะไรอย่างนี้ล่ะ
ไม่ขายเก็บร้านไป
เจ๊ไม่เห็นทำอะไรเรารุนแรงอย่างนี้เลย
เขาเป็นลูกค้าจะไปมาทำได้ไง
โอ้ยเขาดี
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะแค่นี้มีลูกจ้างทั้งสองคน
เอายังไงเนี่ย
ตีเราบอกอย่างนี้จะบอกตำรวจ
เดี๋ยวมายืนตรงกลาง
เอามายืนตรงนี้สิป้าขายของต้องหันหน้ามาหาลูกค้าดิ
ยืนตรงกลาง มายืน ไม่ยืนเลยโอเค
เออหันหน้ามานี่
ชีวิต
นี่
เออ
ไม่ใช่แบบ
นี่
นี่
จัดการ
ไม่มีไม่มีทรงแม่ค้าเลยเนี่ย
จัดการ
แล้วบอกขายของ
เออ
ความเป็นแม่ค้าไม่มีเลยทรงก็ไม่มี
ตัวมึงก็ไม่มี
ไม่เขาเป็นนี่เขาเป็นผู้จัดการ
ว่าใคร
โอ้ตีเราตลอดเลยนะเจ๊นี่บริสุทธิ์
เขาเป็นเจ้าของทำหน้าที่เก็บตังค์อย่างเดียวมีลูกจ้าง
วิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาดูเงินแค่ช่วงเที่ยง
เออเนี่ยเขามาดู
เนี่ยตีเรานะเจ๊นะเนี่ย
แผงของเขา
คนอื่นก็ยังเรียบร้อยกันเลยนะจะต้องไปพูดกับคนที่วัด
เอ๊ะ ทำไมไม่เอาสองแผงรวมกันเนี่ยแผงเดียวจะพอเหรอไม่เอาสองแผงเหรอ
ไม่อะไรที่ศักดิ์นะ
แล้วป้าจ๋าแล้วแผงนู้นของใคร
ไม่ต้องเอามึงหรอก
อาอย่าด่าสิ
แต่ว่านี่เจ๊เจ๊จุก
ฮะ
เจ๊เจ๊จุกเย็บผ้า
อ๋อ
อ๋อแผงนู้นแผงนู้นเจ๊จุกเย็บผ้า
แผง แผงนี้เย็บนี่แผงนี้ของเจ๊จุกเย็บผ้านะแผงนี้ของเอ่อ
อันนี้ ป้าจ๋าป้าจ๋าขายหมู
เจ๊ต้อยเขาเอ่อขายหมูขายหมูแผงนี้ขายหมูโอ้โหกิจการยุ่งอ่ะ เย็บเย็บ
มีปืน
เย็บผ้าล็อกนึงอ่ะขายหมูล็อกนึง
แล้วส่ง เจ๊
เจ๊มันตีหนูตลอดเลย
แล้วส่ง ร้านนู้นเจ๊วัฒนา
ไหนเอาไอ้ตรงนู้นมันมีอีกสองร้านอีกสองร้านมีส่งให้ดูดินั่นอีกสองร้านเฮ้ยกี่ร้านมาสามนี่สามสอง
สาม
สาม สามนะสามร้านคนสามร้านมันไม่มีมีใครจองยังคะ
ก็นับสิก็มี
ขายได้หมูเนี่ย
มีตรงสาม
เออสามร้าน
กับจริงรัตดาวัฒนา
ยิงหน้า
ดนายมโน
สักลิน
ไม่ใช่
เพื่อนพี่โน่เยอะ
โอ้
ไอ้ซุ้มสุดท้ายอ่ะซุ้มเพื่อนพี่โนด
ย พาพี่น้องมาขายบนห้างหมดเลย
เฮ้ยสุดท้ายก็บอกของเพื่อนพี่โนดนะ
เอาเหรอ
เออ
จะขายได้หมูเนี่ย
เดี๋ยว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 คุณ
นู่นไงนี่นี่
โอ้เจ๊มันสะกิดเราใหญ่โต
นี่นี่นี่
ไหนไหน
เลย
นู่นร้านนู้นเขาซื้อหัวหมูไปแล้วนะเห็นไหมตั้ง
นั่นมันหมา
ตัวหมา
จะขายของไหมของจะขายไหม
เจ๊มึงโดนเขาฟันหน้ามึงหรอก
หัวหมู
หมา
ชีวิตจริงคนเอาเรื่อง
จะขายได้ของเนี่ย
เจ๊มันตบเรารุนแรงเลย
ยัง
ยัง
รุนแรง
เจ๊ก็เป็นคนดีนะ
ไปทาง
เขาทำอะไรอย่างสง่างามพระรู้หมด
รุนแรงเลย
เอาอ่ะอ่ะ
เอาจะขายไม่หมูอ่ะ
เนี่ยเจ๊มันตบเรารุนแรงเลย
เอาอ่ะอันนี้หมูอาจจะไปดูดูสามแผงนี่ดูสามแผงนี่นะสามแผงนี้
เดี๋ยวที่แม่เป็นคนดี
ดูสามแผงนี้ลงลงอะไร เอาตัวนี้ดิสามแผงนี้ลงอะไร ดูสามแผงนี้
นี่นี่ของเจ๊ต้อยก็ปล่อยเช่า
โอ้โหปล่อยเช่าด้วย
เจ๊ต้อยปล่อยเช่า
โอ้โห
แผงนู้นเป็นหมู
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเอาเอาหมูมาเลี้ยงตรงนี้ ก่อนเลี้ยงหมู
อ๋ออันนั้นนี่ปล่อยเลี้ยงหมู
แล้วก็ดึงมาเชือดในห้องน้ำ
เหรอโอ้โห
เลี้ยงเลี้ยงหมูบนห้างนะ
เลี้ยงหมูบนห้างแล้วก็ชำแหละขายตรงนี้เลย
เออ ใช่เลี้ยงหมูบนห้างเลย
โอ้โหกิจการไม่ธรรมดาเนี่ย
นี่เมื่อก่อนเป็นโกดังเก็บผ้าของเจ๊จุก
โอ้โกดังเก่า
อันนี้อันนี้เขาใส่ข้าวเปลือก
พอพอ
เออมีมีอะไรเราถามลูกน้องก็ได้ลูกน้องเขาจะรู้ประวัติ
เออ
ตอนนี้ตอนนี้ไปไป
เอาเลยขานี่เลยขายไหม
ใช่ใช่
ไปเปิด ไม่ใช้ไม่ประเทศ
เหรอ
เลยให้เช่าให้ประเทศไทย
ให้เช่าพื้นที่โอ้โหกิจการไม่ธรรมดานี่นี่นี่มีสามแผงนี่อันนี้แผงแรกจะเป็นของใครคะของใครครับเอ่อป้า
อันนี้
นะ
แผงนี่เป็นของใครอันเนี้ย
เจ๊จุกเจ๊จุกขายพวกธนูพวกซิป
แผงเนี้ย
อ๋ออยู่ในบ้านนะนะพระสงฆ์
อืม
โอ้โหพี่ขายในบ้านเหรอเนี่ย
จัดการ
ไม่เมื่อก่อนเมื่อก่อนเอาเอาไว้ในบ้านร้านเนี้ย
ตลอดชีวิต
อ๋อร้านนี้อยู่ในบ้าน
ตำรวจก็หนุน
ใช่
เอานี้เอาออกมานอกนอก
วัดใต้
เพิ่งออกมาอ่า
บ้านแล้วเออมา
เพิ่งออกมา
ตบเราตลอดเลยเจ๊นี่
มา อ่ะแล้วแล้วแผงนี้แล้วแผงนี้
เดี๋ยวกูจะบอกบ้านมึงหมดเลยนะ
แผงนี้ของใคร แผงนี้
อันนี้ของพี่มาโนดขายปืน
เออขายปืน
โอ้โหพี่โรดขายปืน
พี่มาโนดขายปืน
อันนี้ของพี่มโนดขายปืนอันนั้นคือจะที่จูขายพวกได้อุปกรณ์เย็บผ้า
โอ้โหพี่โรด ร้านพี่โรดขายปืน
อันนี้อันนี้ร้านนี้ของขายขายปืนนะคะเดี๋ยวเผื่อเผื่อว่า เอฟ ซี เขาจะมาห้างนี้เขาได้รู้ไงว่าชั้นนี้ของของของคุณรัตนาอันนี้อันนี้นะคะ
อันนี้ของของพี่สำลินขายเครื่องแบบตำรวจ
โอ้โหพี่โรด
ขายเครื่องแบบตำรวจพวกดาวพวกเสื้อพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ
มีพยาบาลด้วยขายพวก
ตำแหน่ง อะไรอย่างเงี้ยนะ
รองเท้า
โอ้ย
ตอนนี้เราเราบอกบอก เอฟ ซี ที่เราเราอยู่อยู่ห้างอะไรคะคุณเอ่อคุณเป็นเลขาของคุณรัตนาเอาบอกที่ว่าที่นี่เราห้างอะไรเดี๋ยวเผื่อเขาจะมา
มึงตายแน่ชีวิตจริงกูรู้เรื่องอะไร กูเลย
เป็นเป็น
อุดหนุนหมูหมู
เป็นห้างรัตนาพลาซ่าครับ
อ่า
โอ้โห
นะ
เป็นห้างของตัวเองใช่
ใหญ่มากเลยนะ ทำไมรวยอย่างเงี้ย
เลี้ยงหมูบนนี้ด้วย
ทำไมรวยแล้วไม่บอก
ใช่ใช่
แล้วก็สามารถลากหมูออกมาชำแหละแล้วก็ขายตรงนี้ได้ด้วยนะ
ต้องฟันหน้ามึงหรอก
ใช่ใช่
เลี้ยงหมูสองคูหา
พี่โนดในพี่ศัก
ใช่แล้ว
นะ
นิน
ทำไมรวยแล้วไม่บอกอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
ญาติพี่น้องอยู่บนนี้หมดเลยนะอย่างเนี่ยเอออยู่บนนี้หมดเลยถ้าใครสนใจมาติดต่อได้นะคะกับคุณรัตนานะ
อืม
มาอุดหนุนได้เลยชั้นนี้นะโอเคนะ
โอเค
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาแฟมิลี่นะคะสมัครแล้วจะมีดาวขึ้นคนไหนสมัครได้จริงขวามือลำรูปตัวเอสามารถกดรถสติ๊กเกอร์ได้
ซื้อหมูหน่อย
มึงอย่าไปตีเจ๊เขาอย่างนี้
อีกมีกี่อย่าเกินสามตัวเนาะ
ซื้อหมูหน่อย
หนึ่งสองพอจะสามสี่ห้าอย่ากดรัวนะจ๊ะเดี๋ยวเราลงคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราติดตามต่อไปเอ๊ะไปเอาบ๊ายบายก่อน
เดี๋ยวไปเก็บตังค์ เดี๋ยวเก็บตังค่าเช่าก่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณตาเดินเก็บตังค่าเช่าก่อนนะคะตอน
เก็บตังค่าเช่า โอเคป่ะ
เฮ้ยไม่ต้องเก็บหรอก
นี้นะคะ บ๊ายบายบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อนเรียกบ๊ายบาย